วัยรุ่นขับรถสปอร์ตจอดด่าลุงขายลูกชิ้นว่าขยะข้างทาง แต่กลับต้องเข่าอ่อนจนแทบกราบเท้าเมื่อได้เห็นความจริง ลุงชัยชายวัยเกษียณในชุดซอมซ่อ ยืนขายลูกชิ้นปิ้งหน้าปากซอยมานานนับสิบปี จนใครๆก็คิดว่าลุงยากจนน่าเวทนา วันนี้วัยรุ่นเศรษฐีใหม่ขับรถหรูมาจอดขวางที่ทางทำมาหากิน แล้วลุงมาอาละวาด ปัดไม้ลูกชิ้นในมือลุงชัยจนร่วงกระจายเต็มพื้น พร้อมตะโกนด่าลั่นซอยว่า ไอ้แก่สกปรก แกมันตัวถ่วงความเจริญของคนรวยจริง ๆ ลุงชัยนิ่งเงียบไม่ตอบโต้ เพียงแค่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดส่งสัญญาณครั้งเดียว ไม่ถึง สาม นาที ขบวนรถลีมูซีนสีดำคลับ เจ็ด คัน แล่นเข้ามาปิดล้อมที่เกิดเหตุไว้ทั้งหมด บอดี้การ์ดในชุดสูทนับสิบคนก้าวลงมาพร้อมเพรียงกัน แล้วโค้งคำนับลงแทบเท้าลุงชัยพร้อมตะโกนก้องว่า ท่านประธานครับ รถพร้อมแล้วครับ วัยรุ่นคนนั้นหน้าถอดสีสั่นไปทั้งตัว เมื่อลุงชัยมองหน้าแล้วพูดเรียบๆว่า ที่แกมีเงินมาขับรถหรูถากถางคนอื่น ก็เพราะเงินปันผลจากแอปส่งอาหารอันดับหนึ่งของฉันไม่ใช่เหรอ ที่แท้ ลุงชัยคือมหาเศรษฐีหมื่นล้าน เจ้าของแอปที่คนทั้งประเทศใช้งาน แต่ยอมมาลำบากขายลูกชิ้น เพียงเพราะอยากสัมผัสหัวใจลูกค้าจริง ๆ จำไว้ว่าอย่าตัดสินใครเพียงแค่เปลือก เพราะคนที่คุณมองว่ากระจอก อาจเป็นเจ้าของอาณาจักรที่คุณต้องก้มกราบในวันหน้า